สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เฮานะครับ วัยจากอัสดรธีรยุทธนะครับ ขอกราบพาท่านกัลยาณมิตรเพื่อนๆของมิสเตอร์เฮาทุกๆท่านนะครับ มาร่วมกราบสักการะและกราบขอพรเสด็จปู่พระวิษณุนารายณ์นะครับ ที่วิหารเสด็จปู่พระวิษณุนารายณ์นะครับแถวแถวเสาชิงช้านะครับกราบขอบารมีเสด็จปู่พระวิษณุนารายณ์นะครับ ได้โปรดช่วยคุ้มครองผม คุณพ่อคุณแม่ เครือญาติต่างๆ และท่านกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับ ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะครับปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับกราบขอพระบารมีเสด็จปู่พระวิษณุนารายณ์ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองผม คุณพ่อคุณแม่กัลยาณมิตรและเพื่อนๆของผมทุกๆท่านนะครับ ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะครับปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ที่กำลังมีทุกข์ก็ขอให้หมดทุกข์นะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลอดภัยนะครับกราบสาธุสาธุสาธุขอให้ท่านพ่อเสด็จปู่พระวิษณุนารายณ์ได้โปรดช่วยคุ้มครอง ทุกๆท่านกัลยาณมิตรของผมทุกๆท่านด้วยนะครับ สาธุสาธุสาธุครับ